สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ รวมทั้งเทคนิคในการตัดเย็บ คลิปนี้ดังที่เห็นตามภาพนะคะ จะเป็นการสร้างแบบคอกลมนะคะ แล้วก็กุ้นรอบคอ แล้วก็จะมีรายละเอียดนิดหนึ่งค่ะ ด้านล่างที่ว่าผูกคอนะคะ ในส่วนของคอจะใช้วิธีการกุ้นทั้งคอหน้าและคอหลังนะคะ แล้วก็ผูกโบ ตัวนี้ที่ใส่มาก็เป็นโบใหญ่นะคะ ซึ่งการทำเสื้อที่มีโบก็จะเสริมบุคลิกให้กับผู้สวมใส่นะคะ ดูน่ารักดูอ่อนหวานขึ้นเป็นผู้หญิงผู้หญิง ซึ่งมีวิธีการทำที่ไม่ยากเลยค่ะ มือใหม่ทำตามได้เลยค่ะ ง่ายมาก ไปดูวิธีการทำกันนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานชิ้นหน้าชิ้นหลังออกมานะคะ ซึ่งจะสอนแค่วิธีทำคอนะคะ จะเป็นคอกลม ผ่าหน้าติดกระดุม แล้วก็กุ้นรอบคอนะคะ ซึ่งผู้สวมใส่ใส่แล้วก็จะน่ารักดีค่ะ เสื้อสไตล์ผูกโบแบบนี้ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้า สาบติดกระดุมนะคะ สองเซนติเมตร ขยายเส้นข้างคอ หนึ่งเซนติเมตร ในส่วนของคอลึกให้วัดลง สองเซนติเมตร แล้วก็โค้งคอให้สวยงามค่ะ ก็ตามในภาพนะคะ ในส่วนของเส้นบ่าหน้าจะตัดแยกออกไปนะคะ ให้วัดเข้าไป สามเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นจากจุดนี้ คอลึกค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดอยู่นิดหนึ่งนะคะ เพิ่มความสวยงามให้คอด้านหน้าค่ะ เส้นคอด้านหน้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็ไม่ใช้ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเพิ่ม รายละเอียดของคอเสื้อให้ดูสวยงามขึ้นนะคะ จากจุดนี้ก็มาจุดนี้ ก็จะเป็นคอด้านหน้านะคะ แล้วก็เส้นข้างคอ เก็บคอนะคะ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร คอจะได้เรียบสวย ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยค่ะ ส่วนชิ้นหลัง ส่วนของชิ้นหลังคอลึก หนึ่ง เซนติเมตร เส้นข้างคอเท่ากับชิ้นหน้า หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ และก็เก็บเส้นข้างคอเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ซึ่งคอเสื้อแบบนี้มือใหม่หัดทำทำได้สบายมากเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน ในส่วนนี้ก็ กุ้นรอบคอ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสาบด้านในนะคะ คอเสื้อชนิดนี้ทำได้ง่ายมากเลยค่ะ บ่าหน้าบ่าหลังเย็บเรียบร้อย โค้งเรียบร้อยก็กุ้นเลยค่ะ แล้วก็มีโบผูกน่ารักน่ารัก ในส่วนนี้ก็จะทำเป็นสาบไว้ด้านในนะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่รับชมชอบใจก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ